สวัสดีผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้จะพาไป test กล้องอินฟราเรดท่ามกลางความมืดสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตรงนี้เป็นทางไปนาครับ สังเกตเห็นแสงตาสะท้อนวิ่งไปวิ่งมานั่นเป็นตัวหนูครับ เราจะใช้กล้องอินฟราเรดส่องไปที่หนูครับ หนูมองไม่เห็นคนมองไม่เห็นกล้องมองไม่เห็นแสงครับ ในขณะนั้นเองมีเสียงมอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นเสียงมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านหาจับกบจับหนูผ่านมาพอดี ลองฟังเสียงสนทนาดูครับ
ได้ไหมครับ ได้หนูตัวครับ
เสียงทีมงานเราสนทนากับชาวบ้านว่าได้หนูหนึ่งตัว หนูที่อยู่ข้างซ้ายมือวิ่งหลบอย่างเร็วเลยครับ นี่คือเส้นทางธรรมชาติท่ามกลางความมืดสนิทสองทุ่มครับ เมื่อเสียงมอเตอร์ไซค์ผ่านไป หนูก็ดีใจออกมากระโดดโลดเต้นครับ วันนี้รอดแล้ววันนี้รอดแล้ว บริเวณนี้เป็นเส้นทางที่ชาวบ้านใช้ไปนาครับ มอเตอร์ไซค์วิ่งได้อย่างเดียว แล้วก็ด้านซ้ายมือของพุ่มไม้นี้จะเป็นคลอง หนูก็ดีใจครับ ออกมาหากินตามปกติ ตัวนี้เดินมาที่คลอง เป็นคลองธรรมชาติครับ บริเวณนี้ สังเกตแท่งปูนอันนี้จะเป็นทางระบายน้ำซึ่งชาวบ้านส่งน้ำไปที่แปลงนา ตอนนี้กล้องเราซูมไปที่หนูอย่างชัดเจนครับ อีก สามสี่ ตัวที่ยังวิ่งเล่นอยู่บริเวณเส้นทางมอเตอร์ไซค์ เราจะใช้กล้องอินฟราเรดส่องให้ท่านได้ชมแบบใกล้ๆครับ เราจะยกกล้องอินฟราเรดเดินไปใกล้ๆหนู ซึ่งหนูจะมองไม่เห็นกล้อง มองไม่เห็นคน มองไม่เห็นแสง ความสว่างที่ผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้เป็นแสงสว่างที่มองผ่านกล้องอินฟราเรดครับ สำหรับท่านที่มีรีสอร์ทหรือว่าบ่อกุ้งบ่อปลาใช้กล้องอินฟราเรดส่องไปก็จะสว่างชัดแบบนี้ครับ สามารถมองเห็นผู้บุกรุกได้ ขณะนี้หนูมองไม่เห็นทีมงานของเราครับ เราใช้กล้องอินฟราเรดส่องไปเห็นหนูอย่างชัดเจนครับ หนูก็จะวิ่งเล่นแบบสบายใจไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง หลังจาก ถ่ายหนูเสร็จเราก็จะไปส่องปลาให้ชมครับ คลองก็อยู่ใกล้ๆนั่นแหละครับ นี่คือภาพหนูวิ่งเล่นแบบชัดๆครับ สำหรับท่านที่ส่องนกส่องหนูพลาดไม่ได้ครับ เราจะพาไปส่องปลาอยู่ตรงคลองข้างๆนั่นแหละครับ บริเวณนี้ด้านบนจะเป็นน้ำตื้น ด้านบนของจอภาพเป็นน้ำตื้นพบเห็นฝูงปลาเป็นจำนวนมากครับ ปลามองไม่เห็นคนเพราะฉะนั้นปลาจะว่ายน้ำแบบสบายใจ ส่วนด้านล่างนี้จะเป็นน้ำลึก น้ำลึกก็จะมีปลาตัวใหญ่เยอะแยะครับ ทีมงานเราไม่ได้จับปลาครับเพราะว่ามัวแต่เทสกล้องให้ชม test กล้องก่อนส่งลูกค้าเป็นกล้องที่ทีมงานเรา modify เสร็จแล้วเราก็มา test ส่องนกส่องหนูส่องปลาให้ชมครับ นี่คือจำนวนปลา ที่อยู่ในคลองแบบธรรมชาติ ภาพแบบนี้กลางวันจะมองไม่เห็นแบบนี้ครับเพราะว่าปลาหลับ อยู่ในน้ำลึก แต่เมื่อ เวลากลางคืนดึกๆปลาก็จะโผล่มา โดยมองผ่านกล้องอินฟราเรดแล้วก็ต้นไม้ใกล้ๆก็จะมี นกหลับนอนอยู่ ความสูงของต้นไม้ก็อยู่ประมาณห้าเมตรเจ็ดเมตรอยู่ใกล้ๆนั่นแหละครับ กล้องอินฟราเรดสามารถมองเห็นนกได้ชัดเจนครับ แสงตาสะท้อน สองตัวนี้ยังหลับอยู่ครับเอาหัวซุกเข้าไปในปีก นี่คือความวิเศษของกล้องอินฟราเรดซึ่งสามารถมองเห็นในเวลากลางคืนได้ กล้องอินฟราเรดส่องลงน้ำเห็นปลาส่องขึ้นฟ้าเห็นนกส่องไปที่ป่ารกๆเห็นหนูครับ นี่คือหนูแบบชัดๆครับ และนี่คือกล้องอีกตัวหนึ่งที่ทีมงานเราไปตั้งไว้ริมน้ำสังเกตมีปลาเต็มอยู่ที่ขากล้องนั่นแหละครับ กว่าจะได้กล้องอินฟราเรดที่ชัดแจ๋วแบบนี้เราต้องนำมา modify ใหม่ครับซึ่งทีมงานลุงโทนอิเล็กทรอนิกส์เป็นช่าง เราสั่งกล้องมาจาก โรงงาน เป็นกล้องใหม่เอี่ยมนำมา modify ใหม่ซึ่งแสงเดิมแปดร้อยนาโนเมตร เราเปลี่ยนเป็น หนึ่งพัน นาโนเมตรให้มีความคมชัดสูง ท่านที่สนใจกล้องอินฟราเรดสเปคสูงติดต่อลุงโทนอิเล็กทรอนิกส์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม ห้า สี่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณครับสวัสดีครับ